นี่คือดอกสะเลเต หรือว่านมหาหงส์ ดอกมีสีสันหลากหลายสี และมีกลิ่นที่หอมเย้ายวนชวนหลงใหล ในสมัยโบราณนั้นมีความเชื่อว่า ดอกสะเลเตทำให้หนุ่มสาวหลงใหลซึ่งกันและกัน จึงห้ามปลูกไว้ใกล้ห้องนอนของบ้านที่มีลูกสาวอาศัยอยู่ และห้ามหญิงสาวนำดอกสะเลเตมาทัดหูด้วย เพราะถือว่าเป็นการโปรยเสน่ห์ให้แก่ฝ่ายชาย จึงมีนักแต่งเพลงท่านหนึ่ง แต่งเพลงแม่ดอกสะเลเต และมีนักร้องท่านหนึ่งนำมาขับร้อง เนื้อเพลงเป็นทำนองเปรียบเปรยว่า หญิงสาวผู้หนึ่งมีเสน่ห์แรงเหมือนดอกสะเลเต จนเพลงนี้โด่งดังมากเมื่อประมาณ 40 ปีก่อน เพราะความที่ดอกสะเลเตมีความสวยงามและมีกลิ่นหอมเย้ายวนใจ กลายเป็นว่าปัจจุบันนี้ ผู้คนนิยมนำดอกสะเลเตมาปลูกเป็นไม้ประดับตามบ้านเรือนกันอย่างแพร่หลาย